สวัสดีพี่น้องครับทาง YouTube นะครับที่ช่อง ระน้อย กาฬสินธุ์ Official นะครับมื้อนี้ เดี๋ยวพาไปเลาะ ทง ไปหาสถานที่ ตกเบ็ด มามาอามา มันเป็นจั่งใดกับเอี่ยมก็เดี๋ยวนี้มันได้เฮ็ดครัวอยู่ตลอดเวลานี่บ่รึจั่งใด
บ่คันนั้นก็เราก็ใช้โทรศัพท์ยัดปั๊บลงนี่
โอ้มันสะดวกสบายบ่
มันสิไปใช้สินมันถงถงมันอยู่ไสถงบ่มีสิน้บ่มี
โอ มันเป็นจั่งซั้น
แม่น
โอ้ข้อยหัวแต่รู้ มันสิมาบ่นั่น
จักแหล้ว
ซ้ำแดดบดนี่เร็วๆ
มันบ่ฮ้อนซะล่ะ
มาเถาะ บ่ายโมง หมอน ให้ไว้แดดมันสิออก พาไปเลาะเบิ่งฝาย
บ่รถแหเกินเรา
ฮะ
บ่รถแหน่ะ
อุ๊ยอุ๊ยเอาแม่เอาแม่เอาแม่ เอามาแน่ข้อยสิไปหว่าน เร็ว
เขายังทึมอยู่ใส่รถซาเล้งเขายังทึม
บักแม็กอยู่ไส เอาพวงนำหาผัวเจ้าแม่
คนไหนเราเป่าอยู่บนไอ้แม็ก
เอาผัดขึ้นไปนำเขาให้หยังหั่น
เออจากการเลยเอาพ่วงงาออก
ลงมาลงมา
เอา
ไปเนี่ย
โอ๊ย
แมนแมน
ไอ้แม่จับก้มกันเอา
ไอ้ละนั่นละ
เอียงในท้องเนี่ย
อืม
เอียงอยู่ในท้องเนี่ย
ใส่
อาหน่อยอัน
ใส่ยังคือสิหลายโคตรจะสู
คืออาหน่อยเพิ่นเล่นเป็นอัน
มาเร็วๆ
ลูกใต้
ใส่มอน
เออไปเอารถทำไมอ่ะ
มันใส่หือยางในรถอยู่ในนี่
บ่มีซาเล้งค่ะพญาทึมมาก่อน รถซาเล้งพญาทึมบ่ไป
หยิบขายอายนี่ล่ะ
ผ้าคิน
โอ้ย
เอิ้นหาผ้าคิน
เฮ็ดหน้าพร้อมเด้อเดี๋ยวนี้
รัก รักสามเศร้า จะบ้าตาย
บอเอกอัน เป็นชาติชาย
มาเถิด
เอาบ่มีซาเล้ง
เป็นน้อง
มอไซค์ปะ
เป็นน้อง
อาสามสิบ
นางโก้
เออปะข่อยนั่งหน้า ปะ
เป็นน้อง
มาพวกมาเร็ว มาเถอะโอ้ย
ว่ามึงเดาด้วย
สิขายน้ำหมากใส่กูแล้วบัดนี้
เอาแหไปใส่ นั่นกัน
มามา
คือคือคือ
เออขึ้นไป
เออเอามาหาเลยใส่
ไปคือลงไปเอา
เฮ้ย มันเลิกบ่เลยนี่
บ่ไปดอก
เจอแล้ว
จะสิได้ออกเบิดคืนไปได้เรื่อง
ชาวนาถึงคราหน้าฝน พ่วงเพลงผู้ใดชาวนาถึงคราหน้าฝน
ผมบ่เคยฟังเสียง
นะแม่ เอาเพลงเตยแม่
แม่ชุดเหลี่ยมๆกับสีขาว แล้วก็สร้างอีก
เนาะคะ
สองชุดจนบ่ได้ง่ายว่าว่าจะมันไม่อยู่ท่านเปิดวงว่าหนึ่งคิวชุดเขาเจ้าหลาย
เขาก็จะสวานเลิกตัวเนาะ
คือกีก้าเป็นจังสิได้
ข้อยสิหว่านให้
เจ้าของบ้านเฮียเป็นระบอก
ก็พอดีละ
โอ้ยข้อยหว่านเป็นนี่แหล้วเนาะ
มันคือเก่งแท้
เอาปลามากินนะเด้อ
ข่อยเฮ็ดบ่เป็นเด้ข่อยเป็นผู้หญิง
ติ
เขาเป่าแค้นอยู่ข่อยฟ้อนอยู่พี่ค่ะ
เอาบ่
ไปไป
เออเป่าดังๆ
เจ้าดิเป็นคนผู้ขับ
เอาเอารถมาทำไม
มันบ่หารถไป
ใส่รถเจ้าอยู่ไส
รถประพ่วง
โอ้ย คลิปกูเลยสิฮอดแปดนาทีก่อนมันทันได้ฮอดไสอยู่ หั้งคะ อั่น บ่อยากตัด
รถไถที่ไปรถ
เออรถมันให้เอา
ผู้ใดรถไถ
คือรถสตาร์ทรถสตาร์ท
เอาให้ข่อยครับสิ
รถไผนั่น
รถวิ่งนี่แหละ
รถใหญ่ลัก
มาเอื้อยนั่งหน้าล่ะ เอ้า
เจ้าสิบ่เดาข่อยตี
โอ้ย
ค่อยสิเล่าเจ้าก็ว่า
โอ้จีเออ
เออ
เจ้าสิบ่เดาเจ้าสิบ้า คือแนวเอา เร็วๆอ่า เนาะค่ะ
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยขันรถเขาเป็นนี่ยังนี่ผู้ใดสิรับผิดชอบ นี่ล่ะเออ ทางไหนพ่วง ซ้ายให้ขวา
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ไปขวาบ่
เอ้าคือบ่ไปซ้าย
เอาล้ำล้ำล้ำพ่วง
หัว หัวหน้าคือสิ อั่น ซี้ไปบอกข้อยไปทางหลังพู้น
เอาพ่วงล้ำเนี้ย เดินเอาเดินเอาเดิน เดินดูซุปปลา
เออ พลังกองชมไฟพงประเทศในโคงเกิดดาวลายลำหน่วยผู้เสียงจูจีจิตจากแกนแดนอยู่ในแดนไทยนะกระสงทางเกี่ยวหองเสียงหานหาวกาเบ้าบอนโหห้องอ่อนหาวหาสู่หมูฟองอยากจะลอยออกหน้าควันนกสะหอนสวนสับกระต่ายสวนกินอก
เออ
แดนนี้นักนี้หลายสิ่งยิ่งทางเจ็ดอกหักหอนกระแจห้องตอนแต่แล่นแล่นสามเที่ยไม่ห้องที่กำลังงงตนเจ็ดเป็นอะไร ใจฟังหงห่างจากแง่ข่าวมันหอมหอมบึงบกปากคนคนดูแดนนาพิจารณาเลี้ยวเราก็ตามกันมันหอม
อิ้วฉันมองมองตานางเขียวไม่มีใครเกี่ยวคิดอยากมาเป็นแฟนชีวิตไม่นั่นลำบากเหลือแสนถ้าก็อยากเป็นแฟน
ชีวิตไปน่ะลำบากเหลือแสนถ้าใครอยากเป็นแฟนเชิญที่มาจับจองได้แต่มองดูจันดาวเด่นละพระจันทร์วันเป็นมาสวยเด่นงามตา แล้วก็ใครไม่สมปากกันแล้วประเทศที่พาช่างไม่เห็นใจเลยเคยส้มดาวเด่นไทยคงเจียนจังหวัดยันโคไปนี่
เออ
ห้องไปสร้างญี่ปุ่นแต่ว่าวันนี้ห้องเกี่ยวเขาไปตาม
เออเออมองกันเพื่อ ทางหน่อยๆที่เข้าไปนะบอก
เอาคือไกลแท้
ไกล
แต่ว่าขับไปทางมัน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 นั่นไงลงไป
อ้อหน้าคือซี้ไปทางหลังบ้านเลาพู้น
ไปทางไปทางนั้น
อันนั้น เนาะ
เดียวกัน ส่วนรู้เนี่ยลำบาก
ทางมันก็ละ
เอาวันเมียนเร็วเร็ว
ยังหากับป้าลอยลำตัว เอสาเสียงน้ำตา
สรุปแล้วคือนัดเราซ้อมบ่ายแม่นบ่ข้อยว่าแม่นสิซ้อมเลย
ทางไหนนี่
ลงไปเลย พวกน้องฟ้ายังยก ฟ้างามพอยังเข้าละสู่กันสิงหาบนกระนำ
สิบแปดนาทีแล้ว
มาโกบจะน้องละงง คุณลงน้องเราจำ
ฮะ เอาคันมันแปดนาทีพี่น้องก็ไปท่าเบิ่งคลิปสอง
ฮะ
ท่าไปท่าเบิ่งคลิปสองคลิปนี้เราแค่สิหาอุปกรณ์ได้
ได้ไหม
ถ่าย อีกคลิปหนึ่งไปเลย
เอาต่อต่อเอา
เอาอา
ใจนะตาลามเราตั้งไปอาประจำตัวแท้กับกูกูจะน้อยกับบนกระโดดกลางพอตะวันลงลำในช่วยยาบา ที่ใจทะลงตรง
อ่ะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ
ใจได้
คลิปนี้โอ้ยขี่มอไซค์ ว่าถ้าเดี๋ยวหอดจักเทื่อ ว่าบ่ตัดภาพเดี๋ยวบ่อยากตัด ลงไปเลยแบบว่าโล่งๆ
กินบรรยากาศ
เออ คลิปนี้เอาว่ามากินบรรยากาศเอา
กินบรรยากาศ
ไปทาฮอด หมองหัวละ